ตอนนี้นะครับเข้าสู่ช่วงเทศกาล สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เรียบร้อยนะครับนี่คือสินค้าที่ถือว่าเป็น top สามของอามาโดนะพี่บีนะวันนี้บอกกันตรงๆเลยนะครับหลายคนบอกว่าเห็นหน้าคุณเชนเนี่ยอ่ะป้านะทานคอลลาเจนของคุณเชนอยู่นะทานคอลลาเจน่ของอามาโดอยู่ถือว่าเรานี่เป็นเรื่องเทพคอลลาเจนแล้วใช่ไหมครับแต่มันมีคำถามโลกแตกครับพี่บีเวลาเราไลฟ์
ค่ะ ใช อ่า ค่ะ
TikTok เนี่ยคนชอบพิมพ์มาถามตลอดเลยคำถามนั้นคือคำถามอะไรคะ
ถ้าไม่ได้เน้นแบบกระดูกแบบข้อแบบนี้มีคอลลาเจนเน้นผิวไหมค่ะ
นี่แหละนะฮะคำตอบอยู่นี่แหละครับนี่คือ
อืม
Immu Collagen ครับเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
อะ
เน้นผิวผมเล็บนะครับและที่สำคัญครับมีวิตามินซีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ส่งเสริมการทำงานตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันนั่นเองนอกจากนั้นครับยังมีสารสกัดจากธรรมชาตินะครับตั้งแต่สารสกัดจากขิงกระเทียมมะตูมพลูคาวเพราะว่าหลายคนเนี่ยเวลานอนนะอ้าปากแอร์พัดลมลงคอปุ๊บคอแห้งครับมันก็จะรู้สึกว่าตื่นเช้ามามันจะคันคันคอนะตัวนี้ครับมันจะทำให้ชุ่มทางเดินหายใจมากขึ้นนะก็บำรุงกันไปแบบนี้เลยนะครับแล้วอย่างนี้พี่บีที่บอกว่ามันแรงจริงๆเพราะว่าปกติเนี่ยเราจะเป็นโปรโมชั่นที่หลายคนชอบแซวแถมเยอะแถมแยะอะไรขนาดนี้ขนาดไปเดินงานวัดไร่ขิงอ่ะพ่อค้าขายน้ำยังบอกว่าเนี่ยผมอยากแถมแบบคุณเชนบ้างเลยแต่ทำไม่ได้จริงๆนะวันนี้สองแถมสอง
ค่ะ นี่ ค่ะ ใช่ ค่ะ
สองแถมสี่ก็เคยมาแล้วสองแถมหกก็เคยมาแล้วอันนี้คือเราอั้นมาตลอดทั้งปีนะครับก็ถือว่าโหดสุดๆแล้วคือแปดกระป๋องกินได้แปดเดือน
นี่ ใช่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่วันนี้ครับหยิบมือถือค้างไว้ก่อนตีมือรอไว้ตีมือรอไว้นะรอแย่งโทรนะแต่ตอนนี้ให้พี่บีชงให้ดูก่อนว่าหน้าตาเป็นยังไงครับ
ได้เลยค่ะนี่บีชอบมากเลยนะคะ ก็จะแบบเป็นสีส้มๆแบบนี้รสส้มนะคะ
เออ
เอาจริงโอ้โหเห็นแล้วแบบน้ำลายสอถ้าใครเห็นแล้ว ขอกลืนน้ำลายนิดนึงนะคะ อร่อยมากด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเหมือนกับเราไปทานน้ำส้มในซูเปอร์ที่แบบเป็นแบรนด์แบบนำเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคืออร่อยสดชื่น แล้วก็ไม่มีน้ำตาล ไขมันก็ศูนย์เปอร์เซ็นต์ด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับมีผู้ใช้จริงท่านใหม่ล่าสุดครับตอนนั้นซื้อโปรสองแถมหกไปแฮ่เสียใจด้วยวันนี้มีคุ้มกว่านะครับ <laughs> อ้าววันนี้พี่ยานะครับในวัยห้าสิบเก้าปีเป็นทั้งภูมิแพ้และผิวเนี่ยก็ไม่ค่อยสดใสครับก็เลยเสริมด้วยอิมมูทุกวันครับออกกำลังกายทานอาหารหลากหลายครบห้าหมู่แล้วกินไปดูครับพี่ยาห้าสิบเก้าปีครับนี่ทุกวันนี้ครับอาชีพคือเป็นแบบว่าท่องเที่ยวแล้ว
โอ้ โอ้ เอ
<laughs> ท่องเที่ยวในวัยเกษียณแล้วนะครับแล้วดูผิวหน้าสิเห็นไหม่เปล่งปลั่งขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้แหละครับเน้นทั้งผิวเน้นทั้งภูมิแพ้นะครับถ้าวันนี้ทุกคนพร้อมแล้วนะครับก่อนที่จะไปแย่งโทรให้คุณหนูจำไมของผมนะครับคุณบีอัมไพรัตน์ครับช่วยคำนวณหน่อยว่าแปดกระป๋องเนี่ย
อ นี
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตกกระป๋องละเท่าไหร่คะ
หารให้ดูเลยก็ได้นะคะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ หาร แปด แบบนี้นะคะ จะตกเฉลี่ย หนึ่ง กระป๋องเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสองแถมหกไม่ต้องนะฮะกระป๋องละสองร้อยสี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ไม่ต้องนะครับเอาไปเลยนะครับเป็นสองแถมแปดไปเลยนี่กลับมาอีกครั้ง
ฮะ ฮะ โอ้โห
สิบเอ็ดเดือน สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสิบกระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งล้านมิลลิกรัมเช็คชื่อได้เลยจาก หนึ่งพัน สายวันนี้นะครับโทรมาเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับสองแถมหกมันไม่สะใจครับนี่คือโอกาสเดียวของปีนี้ครับคือไปเลยครับสิบกระป๋องครับวันนี้หนึ่งล้านมิลลิกรัมกินได้สิบเดือนจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทตกกระป๋องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ หนึ่ง สี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับพี่บีครับสมาชิกลดอีกไหมจ๊ะ
ค่ะ ลดอีกค่ะ ตกใจมากเลยนะคะ ปกตินี่ก็ว่าถูกแล้วนะ แต่นี่ค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องจ่ายนะคะ ลดไปอีกเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้เรียกว่าสำนึกพระคุณนะครับในคนดูทีวีของเราทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยเกิดมาจากรายการทีวีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราเคยบอกว่าเนี่ยเราบอกนะเนี่ยทีวีนะหารอย่างมากสองร้อยสี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าตังค์ไปแอบขายใน TikTok มามีปล่อยนาทีทองตอนนั้นไงกระป๋องละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าขึ้นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบวกอ่ะแล้วมันก็หมดไปเลยแล้วทุกวันนี้ก็คือหมดไปเลยแต่ว่าคราวนี้ครับเรียกว่ามาตอบแทนคนในทีวีนะครับอุดหนุนเรามาห้าปีทำให้เรามีวันนี้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เอากระป๋องที่เก้าเอากระป๋องที่สิบไปเลยนะครับเป็นสิบกระป๋อง
อุ้ย เออ ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับแล้วไปดูผู้ใช้จริงคนนี้ครับเรียกว่า Hall of Fame นะครับนั่นก็คือแม่อูในวัยห้าสิบเก้าปีคือแม่อูเนี่ยใกล้เกษียณแล้วพี่บีแต่ทีนี้ครับยังรักในการทำงานก็เลยเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะมาตั้งแต่สาวๆจนจะแบบว่าเกษียณอยู่แล้วทั้งรถเมล์นะครับรถไฟฟ้าต่างๆเนี่ยทีนี้แกเนี่ยนะครับพอเจอคนเยอะๆนะใส่แมสก็แล้วอะไรก็แล้วกลับมาบ้านรู้สึกว่าตัวรุมๆนะรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวตลอดเวลานะครับก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้นคราวนี้ครับเห็นคุณเชนขายอิมมูครับก็เลยซื้อไปกินวิตามินซีให้ถึงในทุกวันครับแล้วก็ไปออกกำลังกายทุกวันนี้ดูแม่อูครับนี่ถอดแมสเดินมีความสุขหน้าตาสดใสเห็นผิวกันไหม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม โอ้ โอ้ เฮ้ย
นี่ห้าสิบเก้าปีนะเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับซื้อสองแถมหกนะครับก็คือหลังจาก
โอ้โห
on air นี้ได้แต่วันนี้ครับซื้อสองแถมแปดเป็นสิบกระป๋องนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหนึ่งล้านมิลลิกรัมนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับถามพี่บีตรงๆเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกเรานะก็ถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวจะป่วยไม่ได้เลยนะหรือถ้าป่วยเนี่ยก็ต้องหายเร็วหน่อยนะผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนครับเสียเงินให้วิตามินซีในแต่ละวันเนี่ยต่างกันถามพี่บีเลยว่าพี่บีเสียวันละกี่บาท
ค่ะ อืม ใช่ เอาจริงๆ ถ้าไปซื้อแบบซูเปอร์มาร์เก็ตแบบนี้ค่ะ
อืม
ที่เป็นแบบก้อนมาผสมกับน้ำมั่ง หรือซื้อซื้อเป็นแบบว่าชงดื่มแบบนี้ เอาจริงๆ ต้องมีแบบ ยี่สิบ บาท
ยี่สิบบาทต่อวันเออผมก็เป็นบางทีแบบว่าเออเรารู้สึกว่าอยากสดชื่นนะแล้วก็บิดเอาแต่ว่าอันนั้นอาจจะมีน้ำตาลด้วยนะของเรานะครับน้ำตาล
อ๋อใช่ อ่า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับไขมันก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแต่อันนี้คำนวณให้ดูเลยนะถ้าเกิดว่ากินโปรโมชั่นนี้หนึ่งล้านมิลลิกรัมตกสิบเดือนนะก็คือสามร้อยกว่าวันใช่ไหมมันจะตกวันละเท่าไหร่นะพี่บี
ค่ะ หกบาทสี่สิบสตางค์ค่ะ
หกบาทสี่สิบสตางค์เอาสิแล้วก็ได้คอลลาเจนที่แบบว่าบำรุงผิวไปด้วยให้ผิวเปล่งปลั่งไปด้วยนะครับแต่วันนี้ต้องโทรกันเองนะเพราะว่าถ้าเกิดใครจำได้นะโปรโมชั่นนี้เราขายมาสองปีแล้วนะครับก็คือเราเนี่ยเล่นท่ามาตั้งแต่สองแถมสี่นะเป็นครึ่งปีหกกระป๋อง
โอ้
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วทุกคนจะจำสคริปต์ผมได้ตกกระป๋องละสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทเราก็เลยบอกว่าอ่างั้นเพิ่มความรุนแรงเข้าไปเป็นสองแถมหกเป็นแปดกระป๋องแบบนี้คราวนี้มันจะตกกระป๋องละสองร้อยสี่สิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แต่นี่ครับวันนี้มีที่นี่อยู่จริงสิบกระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับโทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท อามาโด นะครับยิงมาให้ใส่ไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับวันนี้บอกเลยว่าเราจัดเต็มให้แบบนี้เลยนะครับโอนเงินส่งฟรีด้วยนะง่ายๆเลยกินไปเลยนะครับสิบกระป๋องแบบนี้ ห หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทหยิบมือถือแล้วยิงมาให้สายไม่ว่างโทรมาเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดไหนพี่บีถือแก้วหน่อยครับนี่ในแก้วนี้นะฮะมีทั้งวิตามินซีมีทั้งส่วนผสมนะครับจากธรรมชาติตั้งแต่สารสกัดจากขิงมะตูมพลูคาวกระเทียมนะครับทำให้หายใจโล่งขึ้นนะครับและที่สำคัญคอลลาเจนไดเปปไทด์ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเน้นทั้งผิวผมเล็บแล้วก็เน้นภูมิแพ้ด้วยสิบกระป๋องครับ
ค่ะได้เลยนี่
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับโทรมาเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับนี่คือการขึ้นภาพโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายครับสิ่งที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คือเรื่องจริงและเป็นภาพเพจโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายสำหรับ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เช็คชื่อเดี๋ยวนี้ครับ หนึ่งพัน
โอ้โห
สิทธิ์นี่คือภาพโปรที่ทุกคนรอคอยครับ สิบ กระป๋อง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด เท่านั้นที่มีกระป๋องที่ เก้า และ สิบ อยู่จริงโทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่แอดอามาโดนะครับ
รีบโทรเลยค่ะ
ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด